เราก็ยังคงอยู่ในเทรนด์แฟชั่น winter cool เทรนด์ชิคสุดเก๋กันนะคะ และในวันนี้ Candy Style on Street ของเรานะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำให้หัวใจอบอุ่น อบอวลไปด้วยเพลงรักซึ้งๆกับเธอคนนี้กันค่ะ
ซึ่งเธอคนนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าสวยไงก็สวยงั้นน่ารักไงก็น่ารักอย่างนั้นค่ะ ที่สำคัญนะคะเสียงใสๆของเธอเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากเลย ถ้าใครได้ฟังเพลงเธอนะคะรับรองค่ะว่าต้องใจละลายแน่ๆค่ะ
แหมสองคนนี้พูดกันมาขนาดนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆคงอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเขาคนนั้นน่ะจะเป็นใคร และตอนนี้เขาก็มานั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะพบกับพี่อ้อน ลัคณาค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 เริ่มโทรไม่ค่อยรับ
บอกเลยว่าหน้าเด็กกว่าเราอีก
โอ้ย
โหทำยังไงแบบสวยเหมือนเดิมเลยอ่ะสวยไม่เปลี่ยน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะ
ค่ะ <laughs> พูดจะแบบว่า
เขินเขิน
รู้สึกแบบเขินเออใช่
เขินตอนนี้ค่ะมีผลงานเพลงที่ออกมาเนี่ยมีทั้งหมดกี่ซิงเกิลนะคะ
ตอนนี้มี2ซิงเกิลค่ะ ก็คือจะมีออกอาการที่ออกไปเมื่อประมาณช่วงเมษาค่ะ แล้วก็ล่าสุดก็คือเพลงอยากให้ความคิดมีเสียง ค่ะ
อยากให้
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เอาเหรอเอาเก็บกดมานานไง
อย่า
อิน
ขอซะหน่อย
อินอินอิน
อย่าร้องดีกว่า
อย่าดีกว่านะ อยากรู้ว่าอย่างของจูนะคะชอบเพลงออกอาการมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างคือเพลงก็เพราะแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วยิ่งไปดู MV อีกแต่ตอนแรกคือเหมือนเราก็ยังงงๆเนาะ
งงๆแล้วงงอะไรอ่ะคืออะไร
เอ๊ะมันแบบสื่อถึงอะไรอะไรเงี้ยต้องดูประมาณสัก 3-4 รอบอะ
อื
ถึงจะเข้าใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับเป็นแสดงแบบเหมือนอีโมคอนในไลน์อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ม ค่ะ ใช่คือต้องบอกว่าเอาจริงๆ นี่คือเรื่องจริงคือตอนแรกที่อ้อนดูมิวสิกเพลงนี้อ้อนก็งงเหมือนกันว่าต้องการอะไร เพราะนั่งดูแล้วแบบก็ต้องไปถามพี่เขาพี่หนูว่ามันงงปะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพี่บอกอ้อใจเย็นๆ ค่อยๆ แล้วก็ค่อยๆดูอีกทีนึง มันเหมือนกับเป็นเพลงที่ต้องดูซ้ำหลายๆทีอะค่ะ มันเป็นการเพิ่มยอดใน
อืม
YouTube ไปในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ
อ๋อคือนั่งดูเองนี่คือขนาดพี่อ้อนนั่งดูเองอ่ะ
เออ
กดวนวนวน
ใช่นั่น ไม่แต่พอดูรอบที่สองแล้วคือบางคนอย่างเงี้ยดูแค่ครึ่งเรื่องแล้วก็จะสรุปเลยไงเหมือนกับดูแค่ครึ่งเรื่องก็อ๋อโอเคเข้าใจแต่ว่าจริงๆอ่ะออกอาการดูแค่ครึ่งเรื่องแบบดูแค่ครึ่งมิวสิกจะไม่รู้เรื่อง
บางคนรู้
เพราะมันยังไม่เฉลยมันไม่อะไรมีแต่แบบโปรยกระดาษมีแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่คือทำอะไรก็ไม่รู้อะค่ะต้องดูจนจบถึงจะรู้ว่าแบบอ๋ออันนี้เขาต้องการสื่อความหมายว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลายคนชอบ
ก็ไม่รู้ แล้วส่วนตัวพี่อ้อนชอบ MV เพลงนี้ไหมคะ
ชอบค่ะคืออ้อรู้สึกว่ามันดูแล้วมันก็เออมันก็จริงอย่างที่น้องบอกว่าเออมันก็จริงนะว่า คนเรามันเป็นแบบนี้จริงๆคือแบบบางทีชอบคิดว่าอุ๊ยเราคุยกับหนุ่มคนนี้ใน Instagram หรือว่าใน LINE แล้วเขาแบบเขาต้องชอบเราแน่ๆเขาต้องแบบอะไรจริงจังแน่แต่พอไปเจอจริงๆบางทีเห็นหน้ายังไม่กล้าคุยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบเออมันก็สะท้อนสังคมดีแล้วมันก็เป็นเรื่องราวใหม่ๆที่ไม่ค่อยมีมิวสิกวิดีโอของใครทำแบบนี้
อืม อืม
ก็ชอบ
ใช่ไม่เคยเห็นเนาะ
ค่ะ
ขอโทษนะครับ ผมมีแฟนแล้ว
ก็แค่อาการ หาคนต่อไป ก็แค่อาการ รักมันจืดจ งมันก็จะรักป่วยแต่เข้าใจไม่ต้องเป็นห่วง มันคือความจริงในวันนี้ แค่การต้องรำลา
และนี่เด็ดสุดๆเลยก็คือมันมีความเป็นมายังไงอะคะที่แบบบทเพลงอะไรนะอยากให้ความคิดมีเสียงใช่ไหมถูกนำมาทำเป็นภาพยนตร์สั้นเรื่อง The Library ที่ได้พี่อนันต์อันดาใช่ไหมแล้วก็แอนเซลีนาเนี่ยมาเป็นตัวเอกของเรื่องคะ
ค่ะ คือต้องบอกว่า อยากให้ความคิดมีเสียงอะมันก็เหมือนกับหลังจากที่อ้อนทำออกอาการเสร็จใช่ไหมคะก็จะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่พอเราต้องมาร้องเพลงซิงเกิลต่อไปพอร้องเสร็จปุ๊บมันก็เสร็จเร็วแล้วก็มาคุยกันว่าเอ้ยเราไม่อยากทำเป็นแบบมิวสิกวิดีโอแล้วอะเราอยากทำเป็นอยากทำอะไรเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มันดูแบบว่ามีอะไรแปลกๆบ้างก็เลยงั้นเราทำเป็นหนังสั้นละกัน
ค่ะ อืม อืม อืม
ก็เลยคิดว่าทาง mono music เขาก็อยากทำหนังสั้นอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำก็คิดกันไปเขาก็เลยเอาเหมือนกับเพลงนี้ค่ะ ให้พี่บาสที่กำกับภาพยนตร์เรื่องเขาดาว
อ
เอาไปืฟังแล้วดูซิว่าพี่เขาจะคิดถึงสมมติว่าอยากให้ความคิดมีเสียงเขาจะคิดถึงพล็อตเรื่องแบบไหน
ม อืม
เขาก็ไปฟังแล้วก็กลับมาทำการบ้านเสร็จปุ๊บกลับมาก็บอกว่าอ๋อโอเคอยากให้ความคิดมีเสียงเขาจะคิดถึงห้องสมุดเพราะห้องสมุดเป็นที่ที่ห้ามใช้เสียงเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับต้องใช้ความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยกลายเป็นภาพยนตร์สั้นเรื่อง The Library ห้องสมุดแห่งรัก
อืมแล้วผลตอบรับที่ได้จากเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะก็คนส่วนใหญ่ดูแล้วก็จะอินกับแบบกับหนังสั้นอย่างเพื่อนอ้อนอย่างเงี้ยปกติมันไม่ค่อยจะสนใจชีวิตอ้อนอะไร <laughs> แล้วก็แบบว่ามีการโทรมาอะไรอย่างเงี้ยโทรมาบอกว่าแบบ ดูแล้วนะหนังสั้นแบบเอ้ยชอบมากเลยเนี่ยร้องไห้เลยอย่างงู้นเงี้ยบอก ดีใจนะที่รู้ว่าดู <laughs> เพื่อนอ้อนไม่ค่อยดูเพื่อนอ้อนไม่ค่อยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าดูดิอนันดาหล่อ
อ
โอเค
อ๋อที่บอกไม่ใช่อะไรเพราะอนันดา
ืม
อะไรอย่างเงี้ยก็แบบหลายคนก็ชอบค่ะมันเป็นหนังสั้นที่ถ้าถามอ้อนรู้สึกว่า อ้อนภูมิใจนะที่เพลงตัวเองอยู่ในหนังสั้นเรื่องนี้เพราะว่าตอนแรกที่คิดว่าเอ้ยหนังสั้นจะดีหรือจะไม่ดีอะไรไงแต่พอ
อืม
ออกมาแล้วมันเป็นหนังสั้นที่ดีอ่ะแล้วก็ดูฟรีด้วยเดี๋ยวไปดูกันได้นะคะที่
อืม
YouTube
เห็นที่ YouTube คอมเมนต์แต่คุยชอบกันเต็มเลย
ชอบอนันดาจังหล่อมาก
เพลงเพราะด้วย
เพลงพอด้วยเพลงพอด้วยดูแล้วฟิน
ดูแล้วฟินดูแล้วฟินนะใช่
เพราะบางอย่างคือความคิดเราคิดในใจแต่พูดออกมาไม่ได้อ่ะ
ค่ะ ใช่แต่อย่าให้มันออกมาแต่ความคิดที่ดีๆนะคะถ้าเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีก็เก็บไว้ในใจ
ก็มีนะ เก็บไว้ต่อไปนะ
เก็บไว้ดีกว่า
ถูก
นะ
ค่ะ
มานานแล้ว กี่ครั้งก็พูดในใจ เลือกจะเงียบไว้ ความ จริงที่ในสายตา ที่ต้องทำเฉยชา ตอนที่เธอหันมา ที่เห็นไม่ยอมพูดจา แต่จำเธอไม่เคยลืม อยู่แต่กับความคิด
ค่ะของพี่อ้อนนะคะก็คือแบบว่าเสียงนิสัยเพราะมากแบบว่าใครฟังปุ๊บก็ใจละลายทุกคนแหละ
บนความ
ใช
อยากแบบว่าอยากรู้เคล็ดลับการดูแลเสียงของพี่อ้อนนิดนึงว่าทำไมถึงเสียงใสขนาดนี้
่
คือเวลาอ้อนพูดกับเวลาร้องเพลงเสียงจะไม่เหมือนกันสังเกตใช่ไหมคะเสียงเวลาพูดจะใหญ่มากก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงร้องเพลงแล้วเป็นเสียงแบบนั้นแต่ว่าถ้าวิธีการแบบดูแลตัวเองหมายถึงว่าดูแลเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเมื่อก่อนก็ไม่รู้เพราะว่าตอนหลังๆคือพอตั้งแต่เริ่มมาเป็นดีเจก็พูดเยอะมากเยอะจริงๆจนแบบพูดมากเหมือนทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ อื ม
<laughs> พูดเยอะๆๆๆแล้วก็เจ็บคอแล้วก็แบบป่วยตลอดช่วงนั้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันถึงเจ็บคอตลอดก็ไม่รู้แล้วก็เลยทานน้ำตลอดก็เลยเปลี่ยนแบบทานน้ำเป็นขวดลิตรอย่างเงี้ยค่ะก็ทานทานทานแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีขึ้นหลังๆคือไม่มีเจ็บคอเลยอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับก็ได้ที่เพื่อนๆอาจจะไป
อืม อ๋อ
ต้องทานน้ำเยอะ
ทำกัน
อืม
ทานน้ำเยอะๆค่ะมันช่วยได้จริงๆและอีกอย่างมันช่วยทำให้แบบผิวดีด้วยนะ
อืม
ดีค่ะเขาบอกว่าจริงๆควรจะกินแบบ วันหนึ่งอ่ะขวดลิตร2ขวดเงี้ยค่ะแต่ว่ากินไม่ถึงหรอกขวดหนึ่งเหลือบ้างไม่เหลือบ้างแต่ว่าก็พยายามบังคับตัวเอง
แล้วถ้าจะพกขวดลิตรไปด้วยก็อะไรอยู่พี่อ้อน
เฮ้ยอ้อนพกเลยนะ
จริงเหรอกอด
ใช่
ถือไปพี่อ้อน
พี่จริงๆอ้อนชอบถือแบบคือตอน
ไปไหนก็ถือไป
กอดไว้
ใช่คือแบบไปที่ออฟฟิศใช่ไหมคะก็เอาละถือขวดหนึ่งซึ่งขวดหนึ่งอาจจะจัดรายการเสร็จอาจจะเหลือประมาณแบบไม่ถึงครึ่งประมาณแบบดื่มไปนิดนึงแหละแต่ว่าถือตลอดเลยอย่างเงี้ย
พี่อ้อนพูดถึงเสียงใสๆเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยคงอยากจะฟังเสียงพี่อ้อนแล้วแหละขอสักท่อนสักท่อนเอาแบบว่าใจละลายเลยอ่ะ
ท่อนฮุกก็ได้อะไรอย่างนี้
อยากให้ความคิดมันมีเสียง ให้เสียงมันดังถึงเธอ อยากให้ใจฉันถูกอ่านเจอ ให้เธอนั้นได้รู้ไป รู้ว่าแอบรักเธอ พูดออกไปก็ไม่มีใครที่เขาจะฟังก็ฉันยังหากก็เข้าใจ ที่หัวใจซ่อนเอาไว้ ที่คิดเธอได้ยินไหมว่าใครมันรักเธอ
ขอบคุณค่ะ
อยากให้ความคิดมันมีเสียง ให้เสียงมันดังถึงเธอ
อยากดูเคล็ดลับการดูแลแบบตัวเองดูแลหน้าดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าหน้าเด็กมากเลยเนาะ
จริงๆอ้อนไม่ได้มีเคล็ดลับนะคืออ๋ออ้อนเคยไปอันหนึ่งเมื่อก่อนอย่างเงี้ยตอนแบบพอแต่งหน้าเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วหน้ามันจะแบบกระดำกระด่างอย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วคือไม่รู้ตัวพี่สาวก็จะบอกว่าทำไมหน้ามันเป็นอย่างเงี้ยแบบดูแบบว่าดำๆขาวๆเป็นจุดๆอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับช่วงนั้นมีอยู่ช่วงนึงก็เอ้ยเราต้องดูแลตัวเองละก็เลยแบบไปนวดหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามพี่ที่นวดหน้าว่าแบบเฮ้ยพี่ถามจริงว่าแบบเนี่ยหนูใช้ครีมที่ทุกคนบอกว่าดีที่สุดแบบ
อืม อ๋อ
ก็จะครีมกันแดดทาตาอะไรแบบใช้ทุกอย่างแบบพี่อันนี้คือดีที่สุดแล้วหนูไปหามาแบบเขาบอกว่าเนี้ยสุดยอดเขาบอกว่าจริงๆต่อให้ใช้ดีที่สุดหรืออะไรก็ตามนะแต่ถ้าพื้นฐานหน้าไม่ดีอ่ะ
ทุกอย่าง
ก็ ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนเรารดน้ำต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮึ
คือถ้าแบบว่าดินมันไม่ดีมันก็น้ำมันก็เหมือนกับต้นไม้ก็ไม่เจริญเติบโตเขาบอกว่าจริงๆพื้นฐานทุกอย่างก็อยู่ที่น้ำเหมือนกัน
ไม่มีประโยชน์อะไร
อืม
คือแบบว่าให้เราแบบทานน้ำเยอะๆเหมือนจิบน้ำไม่ใช่ทานอึคือเหมือนที่บอกก็คือแบบ
เหมือนที่จูเนี่ยทำ
คือเหมือนกับว่าคือแบบจิบไปทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบไปเรื่อยๆของมันอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าทานน้ำเยอะผิวหน้าก็จะดีเองนะ
อืม อืม
อันนี้อ้อนก็ฟังมาแล้วคือก็พยายามทำอย่างที่อ้อนบอกอะแบกไปเป็นลำยองเลยนะคะคือ
น้ำยอง
ถือ
นึกภาพออกเลยอะ
นึกออกปะถือแบบอะไรอย่างเงี้ยคนก็งงว่านี่แบกอะไรวันๆหนึ่งแบกกระเป๋าเครื่อง
อืมมันแบบ
เดี๋ยวทั้งกระเป๋าทั้งน้ำ
สำอางอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่มีน้องมีน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือจริงๆถ้ามันดีก็ทำก็ดีเหมือนกันค่ะ
กลับบ้านไปซื้อแล้วกระติกน้ำห้อยดีกว่า
อืม เรียกได้ว่าได้ทั้งสองอย่างเลยไงได้ทั้งเสียงแล้วก็หน้า
จริง
ค่ะ
ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
เผื่อเสียงจะเพราะบ้างอะไรบ้าง
ปะเจ้
<laughs>
มันมีเสน่ห์จริงๆนะเราบอกเลย
เราไปซื้อขวดลิตรแล้วก็แบกกันอย่างเงี้ยดีปะ
ฟังแล้วเคลิ้มเนาะ
เขิม
จริงฟังแล้วเคลิ้มอะ
มันอินกับชีวิตจริงอะเปล่า
หรือเปล่าไม่จริง
หรือ <laughs> เนาะนะแล้วอยากรู้ว่าอย่างใน MV ใช่ไหมคะคือเพลงเนี่ยเราจะร้องในสไตล์ป๊อปใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วอย่างการแต่งตัวเนี่ยพี่อ้อนจะแบบแต่งตัวแนวแบบเหมือนใน MV ป่ะคะหรือว่าจะเป็นแนวไหน
ใน MV มันก็เป็นชุดคอนเซปต์อะค่ะ คือมันแล้วแต่ว่าเราไปงานอะไร อย่างช่วงแรกๆเนี้ยทางพี่ที่พี่ก็อยากให้แต่งตัวเหมือนคนเห็นใน MV แบบไหนก็เห็นแบบนั้นอะไรเงี้ย แต่ว่าผมใน MV มันสวยมากบางทีก็ทำตามมันไม่ได้
อืม
<laughs> ก็บอกพี่เขาว่าแบบจะพยายามทำให้ใกล้เคียงที่สุดละกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่า คือโดยรวมอย่างการแต่งกายอย่างการแต่งตัวของอ้อนโดยส่วนตัวก็แต่งตัวสบายๆอยู่แล้วอะค่ะ คือไม่ได้แบบ ไม่ได้หวือหวาหรือไม่ได้แบบเป็นคนแบบแต่งตัวแบบโชว์อะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือแต่งตัวสบาย
ก็ประมาณนี้พี่อ้อน
ใช่ก็ประมาณเนี้ยค่ะ คือบางทีก็กระโปรงบางทีก็กางเกงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
อืม
เบาๆแต่ก็สวยเนาะ
แต่ว่าไม่มี fur อะ
อืม
ไอ้ชอบตรงนี้แหละ
ไม่ อ่ะ
ถ้าไม่เรากลัวแขกรับเชิญเด่นกว่าเราไงก็เลยไม่
<laughs>
อ๋อเราก็เลยต้อง
ออก
เต็มด้วย accessory
จัดเต็มมา
ถ้ารู้มาก่อนนะคะ จะขน fur มาจากที่บ้านแล้วแหละ
ไม่ค่ะแต่ว่าขอให้พี่อ้อนดูเหงื่อค่ะเหงื่อนี่เต็มเป็นลิตรเลยค่ะ
<laughs> จริง ไม่ต้อง fur ค่ะ ตอนนี้ก็เหงื่อแตกอยู่
เหงื่อ นะ
ค่ะแล้วกิจกรรมโปรดของพี่อ้อนเนี่ยนอกจากร้องเพลงแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
กิจกรรมโปรดเหรอคะท่านชอบตีแบดค่ะช่วงนี้
อืม
ชอบตีแบดอะไรเงี้ยเพราะว่าคือมีก๊วนไงคะเราจะตีตอนแบบดึกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีก๊วนที่แบบพี่ๆเขามาตีกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วจากแรกๆตีไม่เป็นเลย
อืม
แรกนี่คือเก็บลูกจนเหนื่อยใช่ไหมคะ
ใช่ ฝ่ายตรงข้ามนะไม่ใช่เราเราไม่เหนื่อยเรายืนอย่างเดียวเพราะเราตีไปก็ตกฝั่งนู้นไง
อ๋อ อ
แล้วคือืแบบก็ไปเรียนเพิ่มนิดนึงซึ่งก็ไม่ได้สงสารครูมากเหมือนกันเพราะก็เรียนก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่ว่าแบบพอตีแล้วมันก็ดีมันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเป็นกวน
ม
ค่ะแล้วสาวสวยอย่างพี่อ้อนเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีของแบบสะสมเล็กๆน้อยๆใช่ไหมอยากจะทราบว่ามีอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ คือจริงๆอ้อนชอบแบบว่าซื้อพวกของพวกเครื่องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ปกติก็จะมีซื้อพวกหมวกบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็แบบว่าเอามาด้วย ก็เบาๆแบบดอกไม้เบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ก็แบบว่าอ้อนแบบบางทีเจอไม่ได้ใส่
ืม
แต่เป็นคนชอบซื้อ
อืมซื้อเก็บไว้
จริงบางทีซื้อแล้วก็เก็บ
เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจนบางทีอ่ะชอบแบบเก็บแบบใส่ถุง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  แล้วก็ไม่เคยดูเลยจนวันหนึงมาเก็บบ้านอ้าวมีชุดนี้ด้วยเหรอมีหมวกอันนี้ด้วยเหรอมีอันนั้นนี่ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เริ่มตื่นเต้นกับของเก่าแล้วคราวนี้
ใช่ถูกแล้วก็แกะมาใส่
ส่วนมากจะเป็นซื้อหมวกใช่ไหมคะพี่อ้อน
อืม
คือซื้อหมวกด้วยแล้วก็พวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแบบตุ้มหูเนี่ย
ผู้หญิงเนาะ
ตุ้มหูเนี่ยซื้อจนแบบแล้วจะหายเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้หายแบบคู่ละข้าง
อ๋อ
ไม่รู้เป็นป่ะนะคะ
จริงอ่ะ
ซื้อมาเป็นคู่
เป็น
หายข้างนี้ไปแล้วฉันจะใส่อะไรกะไอ้คู่นี้ดี
ค่ะ
ซื้อใหม่ซื้อใหม่
ล่ะถูกก็ต้องซื้อใหม่
บางทีเหลือแต่แป้นค่ะอ้าว อันนั้นหายไปไหน
เนี่ยช่วงเนี้ยอ้อนขาดแคลนแป้นมากเลยอะ
อ๋อ
แป้นไม่เหลือเลยเพราะว่าด้วยความที่
ติดต่อหลังไมค์
เออที่น่ารักไหม
ใส่อันนี้เสร็จปุ๊บเอ้ย อันนี้ไม่มีแป้นอ่ะยืมอันนี้ก่อนละกัน
ยิ้มว่าใช่เป็นเหมือนกันค่ะ
จนตอนนี้ขาดแคลนแป้นมากเลยใครจะบริจาคเชิญได้นะคะ
อ๋อ รับบริจาคแว่นค่ะ
แป้นนุ่ม
เพื่อนหลายๆคนนะที่ติดตามผลงานพี่อ้อนอยู่คงอยากจะแบบมีซิงเกิลใหม่เมื่อไหร่อยากจะรู้แล้วค่ะ
ก็
เมื่อไหร่คะ
เร็วๆนี้น่าจะได้ฟังค่ะเพราะร้องเสร็จไปแล้ว
ว้า
ใช่
ว
ทำงานรวดเร็วมาก
เรียกว่าตอบสนองต่อคนกำลังมีความรัก
เป็นเพลงเป็น ใช่อยากรู้นิดนึงได้ไหมว่าเป็นเพลงช้าเหมือน
เป็นมีเดียมค่ะมีเดียมแบบฟังสบายๆเดี๋ยวลองรอฟังละกันเพราะตอน
อ๋อ
เอาใจคนอกหักหรือคนมีความรักคะ
นี้ก็
จะได้ทำใจไว้ก่อน
ยังบอกไม่ได้อุบไว้ก่อนละ
อ๋ออุบไว้
อ๋อ
กัน
ก่อน
อุบไป
ใช่
ต้องติดตาม
ก่อน
ต้องติดตามค่ะ
และสำหรับแฟนคลับพี่อ้อนนี่สามารถติดตามพี่อ้อนได้ทางไหนบ้างคะ
ก็สามารถติดตามทาง Facebook นะคะ มีเป็นแฟนเพจก็ไปกดไลค์กันได้ค่ะ facebook.com/aonluckana อ้อนลัคนาค่ะ หรือว่า facebook.com/monomusic ก็ได้ หรือว่า <laughs> หลายหรือว่ามากเลย
ขึ้นให้เลยแล้วกัน
หลายเลย
ขึ้นให้ขึ้นให้ขึ้นให้
นะคะ
ขึ้นให้
หรือว่า Instagram ก็ได้ค่ะ aon_luckkana26 ก็ได้
ใช่แล้วจะได้ไม่พลาดผลงานเพลงแบบว่าน่ารักน่ารักนะ
เช่นเดียวกัน ใช่อ้อนโปรโมทตลอดเลยค่ะ หรือว่ายังไงฝากติดตามกันด้วยก็ได้นะคะ ที่ 95.5 Virgin Hits ตอน
เอ๊ะ
6 โมงถึง 10 โมงเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
เอ๊ะแต่ตอนนี้เรามีกิจกรรมให้เพื่อนร่วมสนุกกันใช่ไหม
บอกเลยว่าเห็นหมวกนี้นะจ๊ะอยากได้ใช่ไหมล่ะนี่พี่อ้อนเขาแจกด้วยแหละกติกาเลยน้องจูนบอกไปเลย
นี่ กติกานะคะแค่เพียงเพื่อนๆพิมพ์เข้าไปเลยค่ะใน Facebook ค่ะ Candy on TV นะคะแล้วก็เข้าไปกดไลค์เลยจากนั้นนะคะก็พิมพ์อะไรก็ได้จะติชมอะไรอย่างนี้แต่ชมก็ดีนะ
แต่ชมว่าเรา
ชมไม่รับ
เราสวยสวยอะไรอย่างนี้
สวยน่ารัก
ไม่รับติไม่รับติค่ะติก็จะมองข้ามไปอะไรอย่าง
นะคะ
เนาะพี่อ้อนก็จะไม่แจกนะต้องชมพี่อ้อนว่าน่ารัก
นี้
ถูก
ต้องรีบ
สวยค่ะ
แล้วก็
กันหน่อยเดี๋ยวพี่มินเขาจะขโมยเอาไป
เออ
<laughs> เนี่ยจ้องนานละเออใช่
มาแย่งกันอะไรอย่างนี้แล้วก็วงเล็บนะคะว่าอาจจะพิมพ์ว่าแบบอยากได้หมวกของพี่อ้อนลัคนาจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แค่นั้นเองค่ะง่ายๆเลย
ค่ะ
ค่ะยังไงก็ส่งกันเข้ามานะคะส่วนตอนนี้เราไปพักสักครู่ค่ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
บอกอยู่ตอนนี้ แต่เธอก็ไม่ได้ยิน ปากก็ยังคิด ว่าควรพูดไปยังไง อยากให้เธอรับฟังแค่สักเศษของใจ จะคิดดังๆออกไป เพื่อใจเธอจะรู้ทัน อยากให้ความคิดมันมีเสียงให้เสียงมันดังถึงเธอ อยากให้ใจฉันถูกอ่านเจอให้เธอนั้นได้รู้ไป รู้ว่าแอบรักเธอ พูดออกไปก็ไม่มีใครที่เขาจะฟังก็ฉันยังห่างก็เข้าใจที่หัวใจซ่อนเอาไว้ ที่คิดเธอได้ยินไหมว่าใครมันรักเธอ
เพื่อนกันป่ะพี่
เพื่อนอะไรเล่า ผู้หญิงนี้นะพี่ยังอยากได้เป็นเมียเลย
อยากให้ความคิดมันมีเสียงให้เสียงมันดังถึงเธอ อยากให้ใจฉันถูกอ่านเจอให้เธอนั้นได้รู้ไป รู้ว่าแอบรักเธอ พูดออกไปก็ไม่มีใครที่เขาจะฟังก็ฉันยังห่างก็เข้าใจที่หัวใจซ่อนเอาไว้ ที่คิดเธอได้ยินไหมว่าใครมันรักเธอ วันนี้เธอได้ยินไหม ฉันรักเธอ